ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบในตลาดบิ๊กฟู้ดแหลมฉบัง หลังได้รับการร้องเรียนจากนายสุขอนันต์พันตะเภาเจ้าของร้านเจรินยกคกว่าถูกมิจฉาชีพ ใช้ธนบัตรปลอมชนิด หนึ่งพัน บาทมาซื้ออาหาร ก่อนเชิดเงินทอนเกือบ เจ็ดร้อย บาท พร้อมอาหารที่สั่งหลบหนีไป นายสุขอนันต์เล่าว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ขณะเปิดร้านขายอาหารตามปกติ มีหญิงชาวไทยเข้ามาสั่งซื้ออาหารหลายอย่างทั้งก๋วยเตี๋ยวยำและเกาเหลารวมมูลค่าประมาณ สามร้อย บาท จากนั้นหญิงสาวคนดังกล่าวยื่นธนบัตร หนึ่งพัน บาท ชำระค่าสินค้าตนเองทอนเงินไป เจ็ดร้อย บาท โดยไม่ทันสังเกต กระทั่งช่วงค่ำหลังปิดร้านขณะนั่งนับเงิน จึงพบว่าธนบัตรใบละ หนึ่งพัน บาท มีลักษณะผิดปกติอยู่หนึ่งใบ เนื้อกระดาษหยาบสีไม่สม่ำเสมอ และเมื่อส่องดูไม่มีลายน้ำ จึงมั่นใจว่าเป็นธนบัตรปลอม และคาดว่าผู้ที่นำมาใช้ คือหญิงสาวรายดังกล่าว เนื่องจากเป็นลูกค้ารายเดียวที่จ่ายแบงค์พันในวันดังกล่าว เนื่องจากเป็นลูกค้ารายเดียวที่จ่ายเงินด้วยแบงค์พันในวันที่เกิดเหตุ เรื่องนี้สร้างความเสียหายให้กับตนเอง ทั้งเงินสดและอาหารที่ถูกนำไปฟรีๆ พร้อมฝากเตือนพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ศรีราชา ให้เพิ่มความระมัดระวังในการรับธนบัตรโดยเฉพาะแบงค์ห้าร้อยและแบงค์พัน ซึ่งมีรายงานว่ามีการระบาดอย่างหนักในหลายพื้นที่ ตอนนี้ทางร้านไม่รับแบงค์ห้าร้อยและแบงค์พันแล้ว ขอให้พ่อค้าแม่ค้าตรวจเช็คทุกครั้งก่อนรับเงินเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ